แล้วเราก็นึกว่าร่างกายของเราเนี่ยขยายขยายไปเรื่อยๆทำความรู้สึกก็ได้รู้สึกว่าร่างกายของเราพองโตขยายไปจนสุดขอบฟ้าไปเลยทำบ่อย จะมีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะรู้สึกว่าโตพองโตภายในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรานะมีแต่ดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ ใสบริสุทธิร์ระดึกเพชรลูกที่เจริญในแล้วไม่มีตำหนิไม่มีขีดควรคล้ายขนแมวนะมีแต่ความใสความบริสุทธิ์ใสเหมือนเพชรแล้วก็สว่างเจิดจ้า เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันสว่างเจิดจ้าเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าแสงนั้นนำไปเคืองตาเนียนลำมุนลำไหมเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ ทำความรู้สึกอย่างนี้ไปก่อนจะสำหรับผู้ที่ใจยังหยาบอยู่นะจ๊ะยังไม่ละเอียดแนละค่อยๆทําไปหรือจะนึกเป็นองค์พระใสๆใส,สเป็นเพชรเจอจ้ามันเพชรต้องแสงนะั่น เกศดอกบัวตูมเหมือนดอกบัวสัตบงกฎเหมือนดอกบัวสัตตบงกตที่มีลักษณะป้อมปอมแต่ขนาดกำลังพอดีตั้งอยูบ่บนจอมกระหม่อมที่ใสเหมือนเพชรเหมือนกันบนพระเศียร ที่มีเส้นพระศกหรือเส้นผมคดเวียนเป็นทักษิณาวัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิกาเรียงรายอย่างมีระเบียบแล้วก็ใสบริสุทธิ์ประดุดเพชรเหมือนกันนะแล้วก็มองลงไปจะเห็นบ่าทั้งสองหัวไหล ต้นแขนไล่ไปถึงข้อมือถึงฝ่ามือที่งายนิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายใสยเป็นเพชรเช่นเดียวกันวางไว้บนหน้าตักขององค์พระที่ใสบริสุทธิ์ กำลังขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายนั่นมีแต่องค์พระอย่างนี้นะหรือดวงใสๆใจจะได้บริสุทธิ์เมื่อเรานึกถึงท่านซึ่งเป็นตัวแทนของพุทธรัตนะของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทั้งหลายถ้าดวงใสๆก็แทนธรรมรัตนะ แทนธรรมรัตนะสังฆรัตนะเราจะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ได้ผู้คนพบวิชาธรรมกายเนเรามองดูอย่างไหนเหมาะสมกับเรานะคือนึกเราง่ายเราก็เอาอย่างนั้น เราจะเห็นว่าการทำสมาธินั้นไม่ได้ยากอะไรเลยเป็นของที่ง่ายๆสบายสบายและก็ปลอดภัยง่ายเรียบง่ายสบายปลอดภัยไม่มีพิษมีภัยจากการทำสมาธินี่เหมือน ก็่ะเป็นคุณหลวงปู่ที่อยู่ในโปรงต้นโพที่เคยเล่าให้ฟังในรายการฝันในฝันท่านก็นยืนยันว่าสมาธิน่ะทำใจให้เกิดสมาธิให้ใจตั้งมันมันไม่ได้ยากตามที่เราได้คิดเอาไว้ไม่อยากเหมือนที่คิด ต้าทำได้กันทุกคนละ่ะขอให้เข้าใจหลักวิชาเรียบง่ายสบายปลอดภัยถ้าเราทำให้มันง่ายมันก็จะง,ง่ายอย่ตอนนี้เรานึกถึงดวงหรือองค์พระก,ก็ได้นะจ๊ะในช่วงที่เ,าเราจะกลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆ เพื่อที่จะได้ให้ใจของเรานั้นเนเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ก็ดีรองรับของขวัญก็ดีหรือจะไปดึงดูดเชื่อมโยงกับบุญเก่าก็ดีต้องใสใจต้องใสต้องหยุดต้องนิ่ง ต้องหยุดต้องนิ่งอย่างสบายๆถ้าเราฝึกตรงนี้ได้ไม่ช้าเราก็จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวและเราก็จะได้มีโอกาสศึกษาวิชาธรรมกายซึ่งเป็นความรู้ของพระสัมมาสมัามพุทธเจ้าแต่หลังจากนั้นเราก็มีอุปกรณ์ในการที่จะไปศึกษาคนา้นคว้า ความโรูที่มีบันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกจะเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมก็ดีเนะดึงทุกขติอบายทุกขติวินิบาตนรกหรือสุกติโลกสวรรค์อนะไรต่างๆเหล่านั้นมันก็อยู่ในวิสัยที่เราจะไปศึกษาได้สำคัญฝึกตรงในนะให้ได้การสักก่อนนะลูกนะ ให้มันหยุดให้มันนิ่งๆต้องฝึกการทุกข์วันถึงขั้นที่หลงไหลทีเดียวล่ะเหมือนเรารักสิ่งใดอยากจะได้สิ่งนั้นมากๆต้องถึงขั้นหลงไหลถ้าไม่ได้ก็ต้องลงแดงเหมือนคนติดยาเสพติดอย่างนั้น การปฏิบัติธรรมถึงจะก,ก้าวหน้าเดี๋ยวสิ่งที่ยากก็จะง่ายสิ่งที่ง่ายอยู่แล้วก็จริงเปิดเผยความจริงออกมาเลยแล้วก็เข้าถึงได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราหยุดนิ่งๆหยุดในกลางดวงใสๆหรือหยุดในกลางองค์พระใสๆ ดวงใสใสหรือองค์พระใสใสให้ใสเหมือนกับเพชรหรือเหมือนกับดวงดาวในอากาศที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าหรือดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญหรืออาทิตย์ยามเที่ยงวัน ตรึกดวงใสให้ใสบริสุทธิ์อย่างนั้นนะจ๊ะดวงนะกลมรอบตัวมันดวงแก้วขยสิทธิ์อย่างนั้นนะกลมใสบริสุทธิ์เนี่ยทำความรู้สึกอย่างนี้เนะี่ยให้ใจมันคลอเคลียอยู่กับความใสใส ของดวงใสๆหรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึง่งแล้วเวลาเรานึกก็ต้องนึกเบาๆค่อยๆนึกอย่าไปใช้กำลังในการนึกคิดหรือถ้าหากเราอดใช้กำลังไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนึก ทำใจให้นิ่งอย่างเดียวนิ่งอย่างสบายใจกระเบิกบานแช่มชื่นสบายสบายนิ่งขยายไม่ใช่นิ่งแล้วแคบถ้าเรานิ่งเป็นนะจ๊ะมันจะขยาย ถ้านิ่งไม่เป็นนะมันจะแคบนิ่งแคบเนะี่ยมันจะเป็นตอนที่เราตั้งใจมากเกินไปไปบีบไปเค้นบีบเค้นใจของเราเนะ่ะมันจะแคบอย่างนี้ผิดหลักวิชานะจ๊ะอย่าฝืนดันทุนลังทำต่อ นิ่งต้องขยายต้องรู้สึกสบายแม้จะยังไม่เห็นอะไรก็ตามเนี่ยตรงนี้นะอยากให้นักเรียนอนุบาลฝันในฝัน,นทุกคนนะได้ตรงนี้เข้าใจตรงนี้นะนิ่งแต่ขยายเพราะฉะนั้นมันก็ต้องนิ่งเบา เบาค่อยๆวางใจเบาๆเ,บาเหมือนคนนกที่ล่องลอยไปในอากาศและก็ค่อยๆตกไปบนพื้นดินก็ดีพื้นน้ำก็ดีมันต้องเบาอย่างนั้นวางเบาๆสบายสบาย วเวลาจะนึกถึงดวงหรือองค์พระเนี่ยให้นึกง,ง่ายๆคล้ายกับเรานึกถึงดอกบัวที่เราบูชาพระเจดีย์นั่นแหละเห็นไหมเจ้าภาพดอกโบวที่เราไปบูชาพระเจดีย์พอเรานึกภาพมันก็เกิดแต่ว่าบางคนก็ชัดมากบางคนก็ชัดน้อย บางคนชัดมากเลยบางคนก็ชัดน้อยแต่ที่นึกไม่ออกเราเป็นไม่มีเนี่ยพอเรานึกถึงดอกบัวเนี่ยเราก็นึกได้นั่นแหละคือภาพทางใจที่เราเรียกว่าเห็นเห็นอย่างนั้นไปก่อนแต่มันยังไม่สมบูรณ์ร้อเอร์ จะได้ยี่สิบสามสิบเปอร์เซนต์แต่ว่าจากณจุดตรงนั้นมันก็จะค่อยๆนิ่งไปเรื่อยๆนิ่งนุ่มละมุนละไมใจไม่ไปที่ไหนเลยเราไปถึงจุดจุดหนึ่งมันนิ่งจริงๆ นิ่งเหมือนเราวางของเอาไว้อยู่กับที่อย่งนั้นตอนนี้เราจะขยายเบาสบายภาพที่เห็นโลโลหลางๆก็จะชัดขึ้นมาเลยชัดมาในระดับที่เรามีความปลื้มปิติเพราะเออเรานึกเห็นได้จริงๆ ที่นึกเห็นได้อย่างสบายมาเห็นนึกเห็นได้อย่างลําบากจะมาอยู่ในระดับนีแ้แล้วพอเรานิ่งหนักเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวจากนึกเห็นจะแปลเปลี่ยนมาเป็นการเห็นจริงๆเห็นเหมือนกับเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกเหมือนจำลอง หรือสีหลอกเข้าไปเลยนะี่ยกอปกปี้เข้าไปจะชัดทีเดียวแต่บางทีมันยังไม่ใสแล้วบางทีใสแต่มันยังไม่สว่างก็ต้องค่อยๆให้มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางให้เยอะๆต้องทำบ่อยๆทำจำแล้ว้ำอีก อย่าไปทอดทิ้งการฝึกหยุดนิ่งตั้งฝึกให้ปฏิปตอกันสม่ำเสมอทุกวันเลยโดยเฉพาะการบาทที่ให้ไปนั่นแหละสำคัญมากจะช่วยเพิ่มชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางและความคุ้นเคยกับสิ่งที่เรานึก ภาพก็จะชัดขึ้นมาเรื่อยๆบางทีอาจจะชัดขึ้นมาแวบหนึ่งแค่นาทีหนึ่งพอเราไปถอดทิ้งการฝึกมันก็านานเป็นห้านาทีบ้างเป็นสิบนาทีแล้วก็มากเพิ่มขึ้นไปจนกระทั่งเป็นร้อยซ็นตมันก็ชัดเจนเลย นี่สำหรับการฝึกฝนของบางท่านนะจ๊ะแต่บางท่านพอใจนิ่งแล้วบุญเก่ากับใหม่เชื่อมโยงกันถูกส่วนกรก็จะสว่างพลึบเลยนี่ก็มีจะถือว่าเป็นกรณีพิเศษที่บุญเก่าทำมาม,มาก คุณเก่าก็มามาตามส่งผลเพราะฉะนั้นก็จะชัดเจนแต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกก็จะเป็นไปตามขั้นตอนที่หลวงพ่อว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากให้ลูกทุกคนฝึกให้ได้ให้ส,หสม่ำเสมอตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่นี้เอยไปเลยเ อย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวทำให้มันสม่ำเสมอทุกวันเลยเพื่อที่ว่าเมื่อครบ3 6 5รันแห้าวันแล้วเรานึกย้อนหลังก็จะได้มีความปิติมีความปลื้มใจในการที่เราจะทำความดีล้วทำได้สม่ำเสมอ แล้วมันก็จะมีผลให้ใจเราละเอียดสั่งสมความละเอียดเพิ่มขึ้นจกนกระทั่งไปถึงจุดที่เราละเอียดจริงๆเนี่ยดังนั้นต้องฝึกเรื่อยๆนะจ๊ะฝึกไปเพราะเวลาในโลกนี้เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดียวก็ววกวกจะหมดเวลากันแล้วเนี่ยเราเกิดมาสร้างบารมีเนี่ยเกิดมาสร้างบารมีจริงๆ ไม่ใช่เกิดมาหมกมุ่นอยู่ในโลกนี้นะหรือสแสวงหาทรัพย์อย่างเดียวโดยไปแสวงหาบุญหรือที่พึ่งภายในถ้าเราเสแสวงทรัพย์นี่เราก็จะได้แต่ทรัพย์บางคนได้พอกินพอใช้บางคนก็ได้ไปเรื่อยๆพเพลินไปจกนกระทั่งหมดเวลา บุญเก่าที่เราทำมาเนี่ยเราเอามาใช้ไม่ครบท้วนบริบูรณ์ที่จริงส่วนหนึ่งเราก็ควรจะเอามาใช้ดูดรัพย์เพื่อเอามาเลี้ยงสังขารแล้วก็เอาไว้สร้างบารมีสังขารดำรงอยู่ได้ก็ต้องเอาไว้สำหรับแสวงหาพระรัตนตรัยในตัวหาที่พึ่งภายใน อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเราใช้บุญเก่าได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์ทีเดียวบุญเก่าเนี่ยที่เรามีอยู่ต้องใช้ให้เป็นหาบุญได้ใชใ้บุญเป็นเนีสำคัญทีเดียวแต่ใช้ไม่เป็นมันก็จะสูญเสียกันไป,ปเปล่าๆบุญเนี่ยเขาต้องมีเอาไว้สำหรับสแสวงหาทรัพย์ มาเลี้ยงสังขารเพื่อเอาสังขารไปสแสวงหาพระรัตนตรัยในตัวแล้วก็ได้ทรัพย์มาเกามาสร้างบารมีนี่ปัตถุประสงค์ก็มีอย่างนี้นะแต่ถ้าพอเราได้บุญมาแล้วเราก็ใช้บุญไปอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินโด,ดยเราก็ไม่รู้ตัวว่าทุกอนุวินาทีเนะี่ยเราใช้บุญเก่าไปทั้งนั้นนะ ทำใ่้เรามีชีวิตดำรงอยู่เราจะไปโ่รหล,ลบมืออะไรกับใครก็ต้งใช้บุญนั้งนั้นถึงจะเอาชนะเขาได้เมื่อใช้ไปมันก็มีวันหมดนี่มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเพราะน้ำบุญเนี่ย็มีเอาไว้สำหรับใช้เพื่อสนับสน,น,นุน การทำหยุดทำนิ่งเพื่อเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัวความจริงของชีวิตเข้าถึงแผนผังของชีวิตจะได้หลุดพ้นจากการเป็นเบาวเป็นท่าของพยามานเขามีเอาไว้เพื่อการนี้นะี่มีเอาไว้เพื่อการนี้เท่านั้นนะ